อาจารย์ปานเทพบอกไม่ต้องเดาว่าเป็นใคร ผมและทีมงานรู้หมดแล้ว คุณพลาดไปแล้ว มาฟังเสียงอาจารย์ปานเทพกันค่ะ
เรา
รู้ว่าเครื่องชิ้นไหนด้วยซ้ำไป
เครื่องชิ้นไหน
แล้วก็ไปไกลกว่านั้นคืออยู่ที่ไหนด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดว่าลบ กระบวนการเข้ามือถือแตงโมแล้วไม่มีใครรู้ว่าใครลบ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า DSI รู้แล้วครับ แล้วเพราะฉะนั้นแผนที่นำโทรศัพท์มาแล้วทำให้เรารู้วันนี้ คุ้มที่สุดครับ
อืมจับได้เลย
จับได้เลยเดี๋ยวรู้กันครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง แต่โชคร้ายคุณเข้าไม่ถึงไง
อืมเข้าไม่ได้
เขาฉลาดกว่านั้น เขาเปลี่ยน password ไง
อ๋อนี่นะจะนะอาจารย์
ก็เลยเห็นเลยคนเดินมาเคาะประตูไขกุญแจแล้วไขไม่ได้อะ
เออ ขายไม่ได้
คาหนังคาเขา
เออ โอ้โห
และคนที่ไม่บอกใครว่าเปลี่ยน password คือบังแจ็คครับ
อืมอันนี้มันอยู่ในแผนด้วยไหมอาจารย์
เราจะไปพูดอย่างนั้นก็ เอาเป็นว่าเขาถ้าเขาไม่คิดอย่างนี้ป่านนี้ข้อมูลเกลี้ยงไปแล้วครับ
เออ
ถูกลบอีกรอบแน่แต่เขารู้แล้วนะครับว่าใคร
เออ
เพราะฉะนั้นใครที่ว่าเอามาทำไมโทรศัพท์มือถือจริงหรือปลอมนี่คือคุณค่าที่ได้ครับณเวลานี้
เออนี่มีแต่คนอยากรู้หมดเลยอาจารย์ขา
อยากรู้ใช่ไหมครับ
เออใครกันนะใครกันนะใกล้แล้วเดาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ไม่ต้องเดาเลยครับผมและทีมเนี่ยรู้หมดแล้ว
เออ
รู้หมดแล้วครับ เครื่องไหนยังรู้เลย
อุ้ยตายอาจารย์ไม่ต้องเดามันใช่แน่ๆอย่างนี้เลย
คือมันขึ้นอยู่แล้วครับมันขึ้นอยู่แล้วว่าเครื่องไหน
มันจะเป็นอย่างนั้น
คุณพลาดไง
อืมอืม
คุณคิดว่าไม่มีใครรู้แล้ว
เหมือนเวลามีคนจะเข้า Microsoft บัญชีเราอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะบอกว่าโอ้ยคนที่อเมริกาพยายามจะเข้า
ใช่ไหม
เราก็รู้เลยว่าอันนี้จะแฮ็กเรา
จบเลยครับ
อืม
อวสาน คุณพลาดแล้วแล้วก็มันเป็นการขุดบ่อล่อปลาที่คุณไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วคุณทำยังไงครับคุณรีบปิดเครื่องใช่ไหมเรายังรู้เลย